คิงแล้วก็สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาจับกิจกรรมนะครับ แอดมินจะขอจับกิจกรรมไข่มังกรกันนะครับ เลขแรกครับเลข1นะครับ เลขต่อไปเลข1นะครับ เลข11นะครับ 11 11ยินดีด้วยครับ มีของอาร์ติน่านะครับยูท 02719028445ครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ NX Dragon นะครับกติกานะครับจะผ่านทุก100 บาทนะครับต่อ1บิลมีสิทธิ์รับรางวัล50 บาท15รางวัลครับ รุ่นแรกนะครับ AAGY2 ครับ AAX8I ครับ AARMZ ครับ AAXS9 ครับ AAR3B ครับ AAVP6 ครับ AAF2W ครับ AASJ7 ครับ AAABA ครับ AAV5L ครับ AAD6Z ครับ AAKLE ครับ AATHL ครับ AACKF ครับ AAFCH ครับ กิจกรรมต่อไปนะครับคอริเกลนะครับจากค่ายอาร์ติน่า918คิงครับกติกาจะผ่านทุก200 บาทนะครับต่อ1บิลมีสิทธิ์รับรางวัล50 บาท15รางวัลครับ รุ่นแรกนะครับ4512ครับ3609ครับ8543ครับ6044ครับ3463ครับ8622เอ้ย8266ครับ6010ครับ7497ครับ 2221ครับ 3863ครับ 8917ครับ 9088ครับ 4224ครับ 9854ครับ 80959ครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ Dragon Fortune นะครับกติกายอดฝากทุกๆ200 บาทนะครับต่อ1บิลมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล50 บาท15 รางวัลครับ บิลแรกครับ1015ครับ12428ครับ6302ครับ4918ครับ5293ครับ9863ครับ17871ครับ19524ครับ19374ครับ1568ครับ21142ครับ3809ครับ5127ครับ21045ครับ3914ครับ แอดมินได้จับครบทุกกิจกรรมนะครับขอขอบคุณทุก user ที่ฝากเงินเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางเราครับยิ่งฝากมากยิ่งสิทธิ์มากให้บริการ24 ชั่วโมงและเร็วมั่นคงปลอดภัย 100% ครับขอบคุณครับ